สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่บ่อตกปลาสวนธนากรนะครับตอนนี้ก็เตรียมเหยื่อเดี๋ยวเราจะลงเบ็ดสามคันนะครับวันนี้ เล่นปลาใหญ่สองคันแล้วอีกคันหนึ่งเล่นปลาเล็กนะครับ มาแล้วครับตัวแรกครับ นาบีครับ ชิงหลิว อืมอืมอืม อืมอืม โอ้ยเล่นแล้ว อยู่อยู่อยู่
อยู่เหรอ
เออ อ่า
มาแล้วมาแล้ว
เริ่มกินแล้วเว้ย
ปลา นี้ปลา
อ่าเส้นนินไหม
อันนี้อันนี้น่าจะใช่พี่ ใช่เลย
มาแล้วครับ ปลานิลตัวแรก เราย้ายหมายมาก็ เริ่มมีผลงานแล้ว เดี๋ยวเราจะเก็บไว้เป็นตัวประกันนะครับ เอา ไว้ในกระชังให้เรียกปลาใหญ่มา เสียงลอกใคร
โอ้เข้าต่อเฮ้ย
เข้าต่อ เข้าต่อ
เข้าต่อเฮ้ย เอามันฝากไว้กันด้วยพอแล้ว
พี่ที่ซุ้มข้างๆเขาไปทานข้าวครับก็เลยฝาก เบ็ดไว้ให้ช่วยดู หลังจากที่พี่เขาเดินไปได้ประมาณ สองสาม นาทีปลาก็ลากเบ็ดครับ พอไปวัดเบ็ด ก็ติดต่อครับเพราะว่าปลาได้ลากเบ็ดออกไปไกลแล้วเสียดายครับ
กินเขามีน้ำขายด้วยไหม
อู้ ไอ้
มันกินขอเล็กนะพี่นะ
เออมันดึงแรงอยู่ ไม่ใส่เมื่อกี้หรือมั้งเพราะว่า
ไซส์เดียวกันแล้วมั้ง
โอ้เดี๋ยวสู้อยู่สู้อยู่
สู้ใช่ไหม เฮ้ย เอ๊ะแต่ปลานิลมันทำไมมัน อันนี้ปลาอ๋อ
นินไหม
ไม่ไม่ใช่
ใช่ อ่าตัวสองครับมาแล้ว
แต่ตัวแต่ตัวใหญ่นะเนี่ย
ตัวใหญ่ขึ้น หมดแล้วครับ
ตัวใหญ่กินไกลแล้ว
กินไก่ใช่วันนั้นก็ได้ระยะนี้แหละเนาะ
เปลี่ยนที่อยู่ปุ๊บได้เลย
เออ
ติดแล้วพี่ติดแล้ว กินดีนะคันนั้นอ่ะ
กินดีอยู่ <laughs> คอเล็กคอเล็ก ไอ้คอเล็กสักหลายตัวนี่ก็ผลงานเหมือนกันนะ ปลานิลปลานิล เออ
ปลานิล
อ่าปลานิล ตัวที่สามครับปลานิลครับ ไม่นานครับโยนไม่นาน คันนี้ผมเล่นเป็นปลาเล็กนะครับ ได้เพราะเพราะมันหมดวันนี้พอดี อ่าอ่า อ่าโอเค บายบาย
ได้แล้วพี่
ได้แล้ว
ไอเบ็ดผมผมจ่ายแล้วนะค่าเบ็ดผมอะ
อ๋อเหรอ
ครับ
ได้ครับ อ่ามาอีกตัวแล้วครับ คันนี้หมานะครับมันกินแต่ขอเล็กอ่ะ ปลานิลปลานิล
ไอเขาแถมอะไรมาให้พี่ด้วยไม่รู้
กินด้วยกันน้อง
อะไรครับ
อะไรไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวผมจะเอาหน้าดินลงพัน
จ่ายเพิ่มเหรอ จ่ายไปสองร้อยเหรอ
ใช่
อุ้ย อะไรปะ เออ
กินไวแท้
<laughs> ไม่อยู่อ่ะน้อง ไปแล้ว
ตัวเล็กเหรอ
น่าจะ หรือไม่แค่ตอด อะไรเนี่ยยังไม่ได้เตรียมตัวเลย อาหารวันนี้นะครับ ข้าวผัด ก็ที่นี่ก็คือเสียเบ็ดราคาคันแรกหนึ่งร้อยบาทนะครับ แถมข้าวแถมน้ำให้ แล้วก็คันต่อไปห้าสิบบาท อาหารอร่อยเลยครับ ฝีมือดีครับผม
ดีๆบอกพี่นะ ติดแล้วติดแล้ว
โอ้ยคันอ่อนนี่มันดีจริงๆเลย อืม ตัวเล็ก
สะกิดเป็นโดน
นะ นี่เหยื่อเปรี้ยวนะเนี่ย ดีได้ใช้หมดเลย
ใช่ไหม เล็กลงเล็กลงอ่ะ
เล็กลงเลยเออเหยื่อเปรี้ยวเล็กเลย <laughs> มาแล้วครับ อีกตัว เฮ้ยสองคันนั้นน้อยหน้าแล้วเนี่ยให้โดนหน่อยดิคนละรุ่น
เฮ้ยพี่พี่ปลานินคันปลานินพี่อ่ะ
ลืมอ่ามีน้ำหนักอยู่
อืม
ไซส์เดิมเหรอมั้งเล็กเหรออืม
โอ้ย
<laughs>
เล็กลงเล็กลงเลยพี่พี่พี่คันปลานินเขย่าแรงมากเมื่อกี้อืม
อยู่มั้งเหมือนจะหลุดเนาะ
อืม
เมื่อกี้แรงเหรอ
ครับ
น่าจะหลุดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วมั้งเฮ้ยมีอยู่มีอยู่ตัวเล็กเมื่อกี้บอกว่า
อ่า
เออ
โอ้โหเล็กลงเล็กลง
อืมอืมอืมอยู่ไหมวะเหมือนจะอยู่นะโอ้ยไม่อยู่แล้วเอ๊ะเหมือนมีอะไรหน่วงๆ <laughs> เล็กลงเล็กลง
มีเหยื่อพี่
ตัวเล็กมันชอบวันนี้เหรอวะมันมันฉวยก่อนนะเนาะ
อืม
ผลงานวันนี้ครับผมปลานิลเข้าเบ็ดคันเดียวนะครับเบ็ดที่เล่นคันใหญ่ปลาไม่เข้าเลยครับตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ